ด่วน ไฮไลท์ไทยถล่มยับคูเวต สามถึงศูนย์ คว้าแชมป์กลุ่มสถานเอเชียเข้ารอบแบบสุดโวยสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้วงการฟุตบอลไทยอีกครั้ง การแข่งขันที่ทุกคนต่างเฝ้ารอกลายเป็นบทพิสูจน์ชัดเจนว่าทีมชาติไทยในยุคนี้ไม่ใช่แค่ทีมลุ้นเข้ารอบ แต่เป็นทีมที่พร้อมท้าทายตัวเต็งระดับเอเชียอย่างแท้จริง แมตช์นี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่คือการประกาศศักดาคืนสู่เวทีใหญ่ด้วยฟอร์มที่โหดที่สุดในรอบหลายปี เรียกเสียงฮือฮาทั้งโซเชียลและสื่อดังต่างประเทศอย่างล้นหลาม ตั้งแต่วินาทีแรกที่เสียงนกหวีดดังขึ้น ทีมชาติไทยแสดงให้เห็นถึงสภาพร่างกายที่พร้อมสมบูรณ์ และจิตวิญญาณแห่งชัยชนะรูปแบบการเล่นที่เฉียบคมมีระบบทั้งเกมรุกและเกมรับผู้เล่นเชื่อมต่อกันอย่างแม่นยำ บีบเกมเร็วครองบอลเหนือกว่าอย่างชัดเจนทำให้คูเวตพยายามตั้งเกมไม่ได้เลยตลอดการแข่งขัน ครั้งนี้ไม่ใช่แค่โชคแต่เป็นชัยชนะจากการเตรียมทีมอย่างยอดเยี่ยม วิเคราะห์คู่ต่อสู้ละเอียดและการเลือกใช้แท็กติกที่เฉียบคมของโค้ชที่ถูกยกย่องว่า อ่านเกมขาดทุกจังหวะ นาทีที่ สิบเจ็ด ทีมชาติไทยได้ประตูแรกจากจังหวะวางบอลทะลุช่องตัดหลังแนวรับคูเวตอย่างเหนือชั้น กองหน้าตัวเก่งของไทยสปีดทะลุขึ้นไปก่อนซัดเต็มเท้า บอลพุ่งเสียบเสาอย่างสวยงามทำให้สกอร์ขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ ท่ามกลางเสียงเฮกึกก้องจากแฟนบอล แม้เล่นเป็นทีมเยือนแต่เสียงเชียร์จากแฟนบอลไทยที่เดินทางไปก็ยังดังไม่แพ้เจ้าภาพ ส่งพลังใจอย่างหนักให้ทีมชาติไทยเล่นด้วยความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว เข้าสู่ครึ่งหลังเกมยังเป็นของทีมชาติไทยทั้งหมด นาทีที่ ห้าสิบห้า ไทยได้ประตูที่สองจากลูกเตะมุม กัปตันทีมโหม่งเช็ดบอลเข้าไปอย่างเฉียบคม เพิ่มความกดดันให้คูเวตถึงขั้นเริ่มผิดพลาดอย่างต่อเนื่อง เกมรับของคูเวตเสียสมดุลการเล่นก้าวร้าวขึ้นแต่ยิ่งพยายามกลับทำให้เปิดพื้นที่ให้ไทยบุกง่ายกว่าเดิม จนแฟนบอลเจ้าถิ่นเริ่มมีเสียงโวยวาย และสื่อคูเวตถึงกับโพสต์ทันทีว่า นี่คือทีมไทยที่พวกเราประเมินต่ำไป นาทีที่ เจ็ดสิบแปด ช่วงที่คูเวตพยายามเปิดเกมบุกเพื่อหวังตีไข่แตก กลายเป็นช่องทางให้ทีมชาติไทยสวนกลับเร็วด้วยรูปแบบเพรสซิ่งสูง กองกลางตัดบอลกลางสนามก่อนส่งต่อให้ปีกสปีดทะลุไปเดี่ยวเดี่ยวง้างเท้ายิงแบบไม่ต้องแต่งสกอร์ขยับเป็น สามถึงศูนย์ ปิดท้ายกลายเป็นชัยชนะที่โครมครามที่สุดของไทยในรอบแบ่งกลุ่มปีนี้ และเป็นจุดที่แฟนบอลทั้งสนามถึงกับยืนขึ้นปรบมือ แม้เป็นแฟนบอลชาติอื่นก็ตาม หลังจบการแข่งขันโซเชียลระอุทันทีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทยติดเทรนด์อันดับหนึ่งภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีสื่อดังในเอเชียพร้อมใจการนำเสนอข่าว ไทยถล่มคูเวตช็อกทั้งสนาม การวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายชี้ว่า จุดแข็งของทีมชาติไทยรอบนี้ไม่ใช่แค่ความสามารถเฉพาะตัว แต่คือทีมเวิร์คความเข้าใจเกมและวิธีการเล่นที่ชัดเจน ทุกคนเล่นตามแผนไม่มีใครเล่นเพื่อโชว์แต่เล่นเพื่อผลลัพธ์และความสำเร็จรวม โค้ชทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์หลังเกมอย่างภาคภูมิใจว่า เราศึกษาคูเวตละเอียดมากและเรารู้ว่าพวกเขามีจุดอ่อนตรงไหน เราไม่ใช่ทีมเล็กในเอเชียอีกต่อไป วันนี้เราเล่นให้ทุกคนเห็นว่าไทยพร้อมเดินหน้าไปสู้ทีมระดับท็อปของทวีป คำกล่าวที่สื่อจับไปพาดหัวทันทีว่าคือคำประกาศศักดาใหม่ของฟุตบอลไทย ส่วนบรรดาสื่อคูเวตถึงขั้นตั้งคำถามต่อสมาคมฟุตบอลของตนเองว่า เราประเมินทีมไทยต่ำเกินไปหรือไม่ และยอมรับอย่างชัดเจนว่า วันนี้เราแพ้ทั้งแท็กติกความฟิตและความกล้าบุก สื่อบางเจ้าถึงกับใช้คำว่า โดนไทยสอนบอล ฟอร์มของนักเตะไทยแต่ละคนสุดยอด กองหลังเล่นนิ่งดั่งภูเขากลางสนามคุมจังหวะเกมอย่างเหนือชั้น ตัวรุกกระชากจนแนวรับคูเวตตั้งตัวไม่ทัน โดยเฉพาะนักเตะดาวรุ่งที่โดดเด่น ทำแอสซิสต์หนึ่งยิงหนึ่งมีเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลให้ผลักดันขึ้นไปเล่นในลีกยุโรปทันทีเพื่อพัฒนาฝีเท้า ชัยชนะครั้งนี้ทำให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์กลุ่มอย่างสง่างาม ด้วยสถิติไม่แพ้ใครยิงรวมมากที่สุดในรอบแบ่งกลุ่ม และเสียประตูน้อยที่สุดถือเป็นทีมที่สมบูรณ์ที่สุดชุดหนึ่งในช่วงหลัง หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าไปได้ไกลแค่ไหน ขณะที่แฟนบอลจำนวนมากพูดตรงกันว่า ถ้าเล่นแบบนี้มีสิทธิ์ลุ้นถึงรอบชิง การเข้ารอบครั้งนี้อาจนำไปสู่การเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้น แต่จากฟอร์มที่แสดงออกมาวันนี้ ไม่มีใครรู้สึกกลัวทุกคนกลับรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่ฟุตบอลไทยต้องยืนหยัดท้าทายระดับทวีป บรรยากาศในแคมป์ทีมชาติตอนนี้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และแฟนบอลร้องขอเพียงอย่างเดียวว่า อย่าผ่อนเครื่อง ท้ายที่สุดชัยชนะ สามถึงศูนย์ เหนือคูเวตไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ของฟุตบอลไทย การประกาศเสียงดังไปทั่วเอเชียว่า เราไม่ได้มาเพื่อแค่เข้ารอบแต่เรามาเพื่อไปให้สุดทาง แฟนบอลนับล้านกำลังรอแมตช์ต่อไปอย่างใจจดใจจ่อ และวันนี้ทีมชาติไทยเดินหน้าอย่างสง่างาม พร้อมคำเดียวที่สื่อเอเชียพูดตรงกัน